สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้นะคะกับรายการเปลี่ยนความคิดชีวิตดีดีรู้แล้วทำเถอะ Podcast เพื่อสุขภาพที่จะมาชวนให้คุณผู้ฟังปรับกระบวนคิดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สุขภาพแล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรายังไม่หลุดจากเรื่องของสุขอนามัยที่เกี่ยวพันกับวิถีใหม่ในการใช้ชีวิตในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ซึ่งดูแล้วนะคะ โรคนี้น่าจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีทีเดียวค่ะ เราคงต้องรับวัคซีนกันเป็นระยะระยะเพื่อบูสต์ภูมิคุ้มกัน และก็ต้องปรับตัวกันในอีกหลายๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะมนุษย์งานทั้งงานประจำ แล้วก็ฟรีแลนซ์ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย workfromhome แล้วก็เป็นกลุ่มที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบ แล้วก็สถานที่ในการทำงาน อุปกรณ์สำนักงานต่างๆที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ และที่สำคัญนะคะ อาจจะไม่เหมาะสมกับสรีระ หรือไม่เหมาะสมกับการใช้งานเป็นเวลานานๆค่ะ เหมือนกับอุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับสำนักงานจริงๆนะคะ เรื่องเล็กๆแบบนี้ค่ะ ประกอบกับพฤติกรรมบางอย่างของมนุษย์ทำงาน อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังต่อสุขภาพของมนุษย์งานอย่างเราได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันก่อให้เกิดโรคที่เรารู้จักกันมานานหลายปีค่ะ ออฟฟิศซินโดรม ค่ะ วันนี้นะคะเราลองมาแชร์กันนะคะว่าการปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมขณะทำงานนั้นมันช่วยเรายังไงบ้างค่ะ เมื่อ สองสาม สัปดาห์ก่อนนะคะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเตือนมนุษย์งานนะคะ ให้ระวังภาวะเสี่ยงที่จะเกิดอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ โดยแนะนำให้เห็นความสำคัญของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมในระหว่างที่เรานั่งทำงาน โดยเฉพาะการนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราไม่ค่อยจะเห็นอันตรายจากโรคออฟฟิศซินโดรมเท่าไหร่ค่ะ จนกว่าจะเกิดอาการที่เป็นสัญญาณเตือนแล้วก็พบบ่อยๆ อย่างเช่นอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะ จากการนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เกินกว่าวันละ แปด ชั่วโมง โดยเฉพาะการนั่งหลังค่อมที่ทำให้กล้ามเนื้อต้นคอ สะบัก เมื่อยเกร็งอยู่ตลอดเวลาทำให้กระบังลมเนี่ยนะคะ ขยายได้ไม่เต็มที่ค่ะ แล้วก็ทำให้สมองได้รับออกซิเจนไม่เต็มที่ด้วยนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ ส่งผลต่อศักยภาพในการทำงาน ทำให้เราทำงานไม่เต็มร้อยค่ะ รวมถึงอาจจะเกิดอาการปวดศีรษะเรื้อรังที่สะสมจากความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอผสมโรงเข้าไปด้วยนะคะ ความร้อน แล้วก็การขาดฮอร์โมนบางชนิด เหล่านี้เป็นปัจจัยค่ะที่ก่อให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรมได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีอาการที่เราเองเนี่ยควรจะต้องสังเกตตัวเองมากๆ เช่นการมีอาการมือชา เอ็นอักเสบ แล้วก็โรคฮิตนะคะ ก็คือนิ้วล็อกที่เกิดจากการอักเสบของปลอกหุ้มเอ็นข้อมือ หรือว่านิ้วมือ ซึ่งเป็นผลจากการใช้คอมพิวเตอร์นานๆค่ะ เช่นการจับเมาส์ในท่าเดิมๆนานๆนี่นะคะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไปกดทับเส้นประสาทแล้วก็เส้นเอ็นจนอักเสบ เวลาที่กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยมันจะเกิดพังผืดยึดจับบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้ปวดปลายประสาทแล้วก็นิ้วล็อกตามมา หรือว่าข้อมือล็อกตามมานะคะ ซึ่งถ้าหากเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานี่นะคะ อาการก็จะพัฒนาเป็นโรคที่รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ มีข้อแนะนำค่ะ ที่จะช่วยลดอาการสัญญาณเตือนเหล่านี้นะคะ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานของเราให้เหมาะสม มีคำแนะนำค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูที่การปรับอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับการทำงานก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นจากโต๊ะเก้าอี้ที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ ถ้ามีอยู่แล้ว แล้วเราสามารถปรับความสูงให้เหมาะกับร่างกายของเราที่จะต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆมากกว่าปกติ ก็ควรทำนะคะ หลายคนอาจจะมองข้ามค่ะ ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการเลือกเก้าอี้นั่งนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยป้องกันเราให้ห่างไกลจากโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังค่ะ เช่นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กระดูกสันหลังคด หรือว่าการทำให้เราเนี่ยต้องกลายเป็นคนเดินหลังค่อมหลังงอโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่ทุกวันนั้นไม่ได้รองรับสรีระอย่างถูกต้อง ทำให้เรานั่งผิดท่าโดยที่ไม่รู้ตัวและส่งผลตามมาค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ เก้าอี้เพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยจะต้องรองรับสรีระแล้วก็ทำให้เรานั่งได้ถูกท่าโดยอัตโนมัติค่ะ จากการออกแบบที่ดีกว่าเก้าอี้ปกติทั่วๆไปนะคะ ต้องลดแรงกดทับต่อหมอนรองกระดูกสันหลังค่ะ ในการศึกษานะคะ มีการพบว่าหากให้พนักพิงเนี่ยมีมุมเอนระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ องศา แรงดันที่กระทำต่อหมอนรองกระดูกสันหลังก็จะน้อยที่สุดค่ะ และการเพิ่มที่พักวางแขนก็ช่วยลดแรงกดที่กระทำต่อหมอนรองกระดูกสันหลังด้วยค่ะ นอกจากการเลือกใช้เก้าอี้แล้วนี่นะคะ วิธีนั่งอย่างปลอดภัยก็จะช่วยลดความไม่สบายแล้วก็อันตรายขณะนั่งด้วยค่ะ มีคำแนะนำค่ะ คือไม่ควรนั่งในท่าใดท่าหนึ่งเนี่ยนานเกินไปนะคะ เพราะการทำอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมสภาพเร็วขึ้นค่ะ เนื่องจากไม่สามารถที่จะหมุนเวียนสารอาหารแล้วก็ของเสียของร่างกายออกไปได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีส่วนทำให้เกิดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังแล้วก็หัวไหล่ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะสิ่งที่สำคัญค่ะ คือเมื่อเรานั่งนานๆเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะพักโดยการที่เราลุกขึ้นยืน ยืดตัวแล้วก็หายใจลึกๆ เพื่อช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้านะคะ เราต้องตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาถึงท่าทางของตัวเองเสมอนะคะ เวลาที่ เอ่อ ลำตัวของเรากำลังงอหรือเอียงหรืออยู่ในท่าที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เราต้องรีบแก้ไขท่าทางของเราในขณะที่นั่งอยู่ด้วยนะคะ เพื่อให้อยู่ในท่าทางที่ถูกต้องเสมอค่ะ และเราก็ควรจะค่อยๆปรับท่าทางนั้นนะคะ ด้วยความรู้สึก เอ่อ สบายกายสบายใจ และสุขภาพที่ดีก็จะตามมาค่ะ คำแนะนำถัดไปนะคะ สำหรับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ เป็นอุปกรณ์หลักเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยก็ควรจะปรับให้กึ่งกลางของจอคอมพิวเตอร์นั้นอยู่ในระดับสายตาของเราค่ะ โดยให้อยู่ห่างจากสายตาของเราเนี่ยประมาณสัก สองฟุตครึ่งอะนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่พอเหมาะและก็อยู่ในระดับสายตาพอดีกับระดับเก้าอี้ที่นั่งด้วยนะคะ ถ้าเราเลือกใช้คอมพิวเตอร์จอแบบ แอล อี ดี เนี่ยก็มันก็จะช่วย เอ่อ ลดการสะท้อนของเงา แล้วก็ช่วยถนอมสายตาของเราไปในตัวด้วยค่ะ มาดูที่แป้นคีย์บอร์ดค่ะ อุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันควรจะอยู่ในระดับข้อศอก ข้อมือ เพื่อจะได้ไม่ต้องยกแขนขึ้นมาพิมพ์ค่ะ รวมทั้งเมาส์ที่เราใช้ด้วยเนี่ยก็ควรจะมีขนาดที่เหมาะสมกับรูปทรงสรีระข้อมือของเรานะคะ การเลือกใช้เมาส์แบบ tracking ball หรือว่าไร้สายจะส่งผลดีมากขึ้นนะคะ ก็ควรจะวางตำแหน่งเมาส์นั้นให้เหมาะสมด้วยค่ะ ให้อยู่ในระยะที่ไม่ต้องเอื้อมแขนมากเกินไป ก็จะยิ่งดีนะคะ เป็นการลดอาการปวดคอค่ะ การเปลี่ยนท่าทางการทำงานด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อมือแขนและหลังเป็นระยะระยะ หรือว่าการเดินไปมาเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ ลุกไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้าง จะบิดขี้เกียจหรือว่าหากสามารถออกไปนอกตัวอาคาร หรือออกไปนอกตัวบ้านเราก็ยิ่งดีค่ะ เพื่อที่จะไปพักสายตา ให้สายตาของเราเนี่ยได้ไปเจอกับแสงในระดับที่ต่างกันจากจอคอมพิวเตอร์นะคะ ทำให้สายตาเราได้มีการปรับแสงจากอาการที่มีสายตาพร่ามัว ตาแห้ง หรือว่ามีการระคายเคืองตา และก็ที่สำคัญก็ทำให้กล้ามเนื้อร่างกายของเราทั้งหมดทุกส่วนเนี่ยได้มีการยืดหยุ่นค่ะ ที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถลดความเครียดในการทำงาน คำแนะนำถัดมาสำหรับการปรับพฤติกรรมของเราในขณะทำงานนะคะ มีคำแนะนำในเรื่องของการปลูกต้นไม้ที่บ้านให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ บางทีต้นไม้บางอย่างนี่นะคะ เขาก็ช่วยดูดซับสารพิษ หรือว่าเป็นที่พักสายตาจากการจ้องมองคอมพิวเตอร์นานๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะเราคงจะได้ยินงานวิจัยนี้มาหลายปีแล้วนะคะ จากสถาบันจากสวิตเซอร์แลนด์ และก็นักวิจัยในอเมริกา เขาออกมาบอกว่าต้นกระบองเพชรนี่ช่วยดูดซับรังสีจากจอคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ การใช้คอมพิวเตอร์นานๆนี่นะคะ อาจจะทำให้เราระคายเคืองเยื่อบุตา เคืองตาแสบตา ซึ่งส่งผลระยะยาว อาจจะก่อให้เกิดโรคต้อกระจกเร็วกว่าปกติค่ะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาประสาทตาเสื่อมได้นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ คอมพิวเตอร์หลายๆรุ่นเนี่ยก็มีระบบกรองรังสีค่ะ แต่ว่าก็ลดไปได้แค่ไม่มากนักนะคะ ก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งมีงานวิจัยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ บอกว่าหนามของแคคตัสหรือกระบองเพชรนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นสื่อดูดรังสีจากโทรทัศน์ หรือว่าจอคอมพิวเตอร์ ยิ่งกระบองเพชรที่มีหนามมากนะคะ ก็จะยิ่งดูดรังสีได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้นะคะว่า เอ่อ เป็นพืชที่มีสีเขียว มีคลอโรฟิลล์รับแสงแดดอยู่แล้วในการปรุงอาหาร ฉะนั้นกระบองเพชรที่มีสีเขียว มีหนาม มีโอกาสดูดซับรังสีจากคอมพิวเตอร์ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยนี้ไม่ได้บอกว่าสามารถดูดรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะเป็นแค่บางส่วน แทนที่จะกระจายตรงให้กับผู้ใช้ทั้งหมด ก็สามารถดูดซับไปไว้บางส่วนอยู่ที่ต้นกระบองเพชรค่ะ ยังมีคำแนะนำจากกรมอนามัยนะคะ ที่บอกว่าแนะนำให้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และที่สำคัญสำหรับมนุษย์งานนะคะ ต้องทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะก็คือแนะนำให้นั่งอยู่ในห้องที่มีหน้าต่างที่สามารถเปิดออกไปเป็นระยะระยะเพื่อให้มีอากาศหมุนเวียนถ่ายเทในห้องนั้นได้บ้างนะคะ อย่างน้อยในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงพักกลางวันค่ะ และทั้งหมดก็คือข้อแนะนำจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะสำหรับการปรับพฤติกรรมการทำงานให้ workfromhome ของเราเป็นไปอย่างแฮปปี้และมีสุขภาพที่ดีค่ะ เราลองมาทบทวนนะคะกับคำแนะนำต่างๆเหล่านั้นอีกครั้งค่ะ อย่ามองข้ามการเลือกโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมกับการทำงาน ใส่ใจกับการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ปลูกต้นไม้ในร่มนะคะ ช่วยดูดซับรังสีหรือสารพิษ และเป็นที่พักสายตา ทานอาหารให้ตรงเวลาและครบห้าหมู่ สร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับร่างกาย และสร้างบรรยากาศในบ้าน เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทเป็นระยะระยะค่ะ คุณผู้ฟังคะ อาการออฟฟิศซินโดรมนั้นนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ เราควรหาวิธีป้องกันตัวเองนะคะ แม้ว่าวิธีที่กล่าวมาทั้งหมดในรายการของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยนี่นะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยรับมือกับปัญหาที่อาจจะตามมาได้ในระดับหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การดูแลตัวเองแล้วก็ใส่ใจองค์ประกอบรอบๆข้างของเรานั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรปฏิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าหากเราเกิดโรคออฟฟิศซินโดรมขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่สร้างความกังวลใจให้เราไปอีกนานเลยค่ะ ขอขอบคุณกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการพัฒนา และส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในองค์กร ขอให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพดีๆต่อจากนี้ตลอดไปนะคะ ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา รู้แล้วทำเถอะค่ะ พบกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ